ดีค่ะวันนี้ไอด้าจะมาเล่นเกม Mini World แล้วก็นี่ด้าเล่นแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวมันเข้าว่าเนี่ย
เนี่ย
เดี๋ยวมันเข้ามาให้ด้าเล่นนะทุกคน
นี่เหมือนอะไร
ไหน
อะไรไม่ได้
เราใส่รองเท้าใส่ผ้า ใส่ชุด โอเคครบ เออเรือดาบ โอเค มีปืนด้วยนะทุกคนตัวปืน
มีกุดที่กุดดินกับ
กระสุน ปึ๊บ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 
เดี๋ยวตุนหมดนะเดี๋ยวตุนหมด
เก็บไม่กระสุนมันเพิ่มได้อีก
อืออืออือ
นี่ไงเนี่ยเพิ่มกระสุนกลายเป็นสิบไป อืมกินเนื้อก่อน ตอนนี้หิวมากเลยทุกคนไม่ได้ยินเพราะว่าได้ปิดเสียง มันเสียงดังเกิน ตรงนี้ตัว เนี่ยเดี๋ยวไม่ได้เล่นด้วยแต่ว่าเดี๋ยวอยู่ ไปเลย <laughs> เราต้อง สร้างฐานลับที่บ้านนะทุกคน เราจะสร้าง ขุดขุดลงไป ก็ต้องขุดขุดขุด ขุดไม่ได้ อ๋อมันจะขุดแต่ เนี่ยขุดไม่ได้ ต้องสร้างฐานลับตรงนี้เลยทุกคนนะคะทุกคน นี่คือฐานลับของ เรา คือฐานลับของ เราจะสร้าง ทางเข้าก็ อืม ขุดขุด ต้องขุด ไม่ไม่ได้เราต้องมาขุดบล็อกจะได้บล็อกเยอะๆว้าว นี่ได้มากี่ชั้นทุกคน มันมาพอดีเลยว้าวกี่ชั้น ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็มันได้ ก็เราจะ เดี๋ยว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 สีแดงมันจะเห็นเรา สีแดง มาไม่ได้ตรงนี้ ขึ้นไปนิดหนึ่ง คุณว่าทำไมได้ถึงรถเหรอ
ทำไมมี ทีมสีแดง
ได้ก็จะเข็นมาก็จะมา
ทำไมมีสีทีมสีแดงด้วยอ่ะ
ตรงนี้ ตรงนี้
โอ้เคยเล่นมาตั้งนาน
ตรงนี้ ตรงนี้เหมือนเดิมดีกว่าทุกคนดีกว่าเยอะ
นี่อยู่บ้าน
เพื่ อนเอาไปทำไมเล่า
นี่ นี่บ้านใครอ่ะนี่บ้าน นี่บ้าน บ้านตัวสีแดงไม่ได้อ่ะ
เพื่อนไปทำทำไม เพื่อนไปทำมันทำไม มันต้องไปทำอะไร เพื่อนไปทำทำไม ต้องเก็บไว้เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เพราะว่าเราต้องขุดตรงนี้ให้มันขึ้นไป เราจะได้ไปหาเขาได้ เราไม่ต้องไปทำรถอย่างนี้
บาทบาท บาทบาท บาท
ขุดให้มันแตกก่อน
บาท ไม่บาท
ขุดตรงนี้
ไม่บาทไม่ ไม่มาเหรอ
สร้างสร้างขึ้นไป
อือ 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 อือ
โอเค เราขุดตรงๆไปเลย จะได้บล็อกบล็อกเยอะทุกคน จะได้สร้างของเราเยอะ นั่นแหละมันจะ จะได้ออกเสียง
และนี้
เกิดอะไรขึ้น ไม่ต้องเกิดอะไรขึ้นเราต้อง เกิดอะไร เพื่อนมา เพื่อนขึ้นไปเลยเพื่อนขึ้นไปเลยเพื่อนไป ไปขึ้นไป เราจะสร้างทางเพิ่มดีกว่า มันคืออะไร สร้างทาง หาอะไรก็ ไปได้เหมือนกันนะ อืม มันไม่มีคนเชื่อแล้ว คนอื่นจะอิ่มแน่เลย มันมีทางเข้าเลยว่าเขตน่ากลัวนะ โอ้เจอทางเข้ามาเลย เพื่อนของเรามาถึงเลย โอ้โห ฮะอะไรอ่ะ <laughs> เราจะขึ้นไปนี่เราได้ทางลับแต่ว่าเพื่อนทำพังไปแล้วว่า อืมทางลับเราพัง เละเทะตุ้มเป๊ะเลย เพื่อน เราต้องสร้างฐานลับใหม่เลยเนี่ยเพราะเพื่อนน่ะ เนี่ยฐานลับเราพังเลย เอาเพื่อนขึ้นมา เอาเพื่อนนะเพื่อน นี่คือฐานลับของเราเมื่อกี้ได้พูดเบาไปหน่อยนะ ว้าย โอ้ รวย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 เวอร์เอาแล้วบ้านเอาบ้านอยู่นี่ โอ้ของเราเยอะมากเลยบล็อก โอ้ขอบคุณเพื่อนมากนะ ขอบคุณเพื่อนนะโอ้โหทำไมเพื่อนตก ทำไมเพื่อนตก เอ้าครับได้ทุกคน โอ้โหแล้วเราจะไปคิดอะไรเยอะแยะ ปะโถ มันครับได้ทุกคน โอ้โหขอบคุณเพื่อนมาก ที่บอกเราอะ ขอบคุณขอบคุณมากเลยขอบคุณ ขอบคุณสุดๆอ้ายดีใจจังเลยเพื่อนบอกวิธีและ ของขวดให้ ดีมาก เลยเพื่อน ดีมากอะทุกคนเพื่อน หาของให้เราเพียบเลยอะ ดีใจมากขอบคุณเพื่อนมากเลย เราได้ขุดเพิ่มขุดเพิ่มขุดจะยิบเลย เฮ้ยทางนี้ทางนี้ เฮ้ย นี่ที่ขุดดีนะเพื่อนไปเอาอันไหนเยอะแยะมาจากไหนอ่ะ เฮ้ย ปืนรีไซ ปืนรีไซ เอาปืนรีไซอ่ะนี่ไงปืนรีไซ ปิ้ว ปิ้ว แรงมาก แรงสุด ขอไปจัดการสีแดงจะเพื่อน เพื่อนจัดการพร้อมไปเลยจ้า โอ้โห ทางนี้นี่แหละไปหาสีแดง ใครยิงยิงทำไมอ่ะเพื่อน เพื่อนขุดเร็วอ่ะ เอาอ่ะไปเลยเพื่อนเรามีปืนรีไซไปเลยไปเลย ไปเพื่อนไปเลยไปเลย เออ ไม่ต้องรีบเขามีของใช้แล้ว เก็บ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 ให้หมดเก็บให้หมดเพื่อน ไม่หมด เดี๋ยวเดี๋ยวสีแดง เก่งเวอร์ โอ้โห เก่งเวอร์เก่งเวอร์ เก่งมากเก่งเวอร์เก่งเวอร์เลยเพื่อน โอ้โคตรเก่งเลย โอ้ เทพเลยอ่ะ นี่เราเล่นกันกี่คน เอาสองคนทุกคนเขาออกไปหมดแล้วโอ้โห ดีจังเลย ดีจัง ดีจังเลย
ไม่มีตัวสีแดง
ใช่ไม่มีแล้วใช่เพราะว่า
ดังนั้น
สองคน อืมครับอะไรดี
ไปแล้วโอเคไปแล้วมั้ง
ใช่ใช่เขาออกเกมไปแล้ว อืมทุกคน เฮ้ย ทำทำไมเดี๋ยวเพื่อน โอ้ มีปืนอะไร เฮ้ยเพื่อนเราเบียร์ดูด้วย อะไรปะ
นี่ปืนอะไรเนี่ย
อะไรปะ
นี่ปืนอะไรเนี่ยพี่ดา
เนี่ยเราปืนขุดไหม
นี่ปืนอะไร
ไม่ได้อ่ะ
นี่ปืนอะไรพี่ดาเนี่ย
ปืนปืนยูนิคอร์น
ใช่ใช่นั่น
แล้วเพื่อนขุดอีกขุดอีกโอเคขอบคุณเพื่อนอู้ รวยเวอร์รวยเวอร์ทุกคนรวยเวอร์ อย่างเงี้ยชวนเพื่อนมาช่วยก็ได้นะถ้าใครเป็นสีแดงใครเป็นสีฟ้าก็บอกกันด้วย อู้หู ไปไปไป อู้เอ้ยเอ้ย ตัวเต็มเหรอ เก็บไม่ได้โอ้โหตัวเต็มปึ๊ดเลย ดูก่อนไม่มีผู้อาศัย มีแต่สีแดงสีฟ้า โอ้เก็บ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 ให้หมดเก็บให้หมดเก็บไม่ได้อ่ะ มีของที่เรามาครับของครับโอ้โหครับได้ ได้อ่างเลย ครับไปครับ อ่าครับครับไปครับ ครับไปครับ คำไหนต่อดี อันอื่นไม่ได้หมดเลยอ่ะ แต่ก็ยังดีที่เราได้ของมาเพียบเลย ไปหาของเพื่อนโอ้โหเพื่อน โคตรเทพเลยอ่ะ เดี๋ยวเอาของไปเก็บก่อน เอาของไปเก็บเอาของไปเก็บ เล่นกันเลย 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 เก็บของที่เพื่อนขุดให้นะทุกคน ปาร์ตี้ขุดปาร์ตี้ขุด เก็บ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 โอ้โหปาร์ตี้ขุดแล้วโอ้โห สนุกมากเลยทุกคน ตอนตอนที่ไม่มีสีฟ้า ก็สนุกเลยอ่ะ เพราะว่าเราเป็น เป็นเล่นลาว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 าจะไปเล่นลาวา ยำยำยำ ลาวาก็ไม่ได้ ลาวาได้ จะครับ อืม เฮ้ยครับนี้ได้ ชี ชี อ่ะ เร็วหนึ่ง โอ้โห กดกดกด กดนี้ โอ้โหโคตรไวจัด เร็วอ่ะ โคตรเร็วมากเลยทุกคน โอ้โหเพื่อนอือหืออือหือ อือหือ อะไรเว้ย มันไม่ต้องไป ต้องกดอันนี้ให้มันเร็วเก็บเก็บเจ็บเจ็บ โอ้โห ตายเลยเพื่อน อืมเก็บของก่อน เก็บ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 โอเค เราต้องปีนไปบนภูเขาให้ได้ จะเป็นมาริโอนะจ๊ะ จะเป็นมาริโอจ้าจะเป็นโอ้ โอ้ รวยจัดอะเพื่อนน่ะเก็บของโคตรรวยจัด โคตรรวยอะ โอ้โหเก็บของจนตัวเต็มเลย เก็บของก่อน เก็บเก็บให้หมดเก็บเอ้าอันนั้นไม่ต้องการ ไม่เก็บ เก็บ เราไม่ต้องการอาวุธเราต้องการแต่พวกนี้ อ่ะอาหารเก็บไปเอ้ามันหนึ่งชุดละ อืม เออโอเคละโอเค ฮึบคราฟอะไรได้บ้าง อือฮึอือฮึอือฮึ อืออือฮึอือฮึอือฮึ แล้วนี่เพื่อน ทำศพมาทำไม เราไม่ต้องการศพเพื่อนเก็บศพไป เออไปเอาศพมาจากไหนเพื่อน ไปเอาศพมาจากไหนเพื่อนเอ้า ร้องไห้เฉยอิโมจิ
ร้องไห้เหรอ
ได้อีโมจิร้องไห้ เพื่อนอีโมจิร้องไห้
จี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  กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบาย